ทักทายคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะครับหน้าจอทีวี Nation TV 22 ช่องทางออนไลน์ของเรา Nation TV Live ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามในวันนี้หนีไม่พ้นอนาคตนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยนะครับตอนนี้ในบัญชีแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยมี2รายชื่อคือคุณชัยเกษมและคุณแพทองธารแต่ชื่อที่มาแรงที่สุดตอนนี้คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับทายาทของคุณทักษิณชินวัตรที่จะขึ้นไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เขาจะโหวตกันในวันพรุ่งนี้ขณะนี้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยกำลังลงมติกันอยู่นะครับแต่ก็มีข่าวหลุดรอดออกมาแล้วว่าชื่อของเธอคนนี้แหละครับจะเป็นชื่อที่พรรคเพื่อไทยเสนอให้โหวตในวันพรุ่งนี้โดยกรรมการบริหารพรรคของพรรคเพื่อไทยนะครับได้มีมติร่วมกันในการที่จะเลือกให้คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนำเข้าสู่วาระการโหวตเลือกวันพรุ่งนี้ 16 สิงหาคม เวลา 10 นาฬิกาถ้าเราย้อนกลับไปกระแสข่าวก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเย็นวันที่ 14 นะครับแกนนำเพื่อไทยเรียกประชุมกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าครั้งนั้นเนี่ยชื่อที่หลุดออกมาเป็นชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริ1ใน2แคนดิเดตนายกของเพื่อไทย ต่อมาเช้าวันนี้ครับสสของพรรคเพื่อไทยเขาประชุมกันที่สภาช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาปรากฏว่าท่าทีสสของพรรคครับใช้คำว่าเกือบทั้งหมดเกือบ 100% นะฮะต้องการสนับสนุนให้คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคมากกว่าคุณชัยเกษมครับจึงส่งต่อความเห็นสสไปยังกรรมการบริหารพรรคแต่พอเราไล่เรียงดูชื่อกรรมการบริหารพรรคของเพื่อไทยในชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าในจำนวนกรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่ก็เป็นสสด้วย จนกระทั่งมีข่าวออกมานี่นะครับว่าในที่สุดแล้วกรรมการบริหารเพื่อไทยก็มีมติเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารตามมติของสสและเธอจะก้าวเข้าสู่การเป็นแคนดิเดตนายกที่จะเลือกในวันพรุ่งนี้ซึ่งถ้าเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับเธอก็มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 อย่างแน่นอนและจะเป็นนายกหญิงคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยถัดจากคุณอาก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเราไปดูความเห็นของสสกันหน่อยนะครับคุณวิสุทธิ์ชัยดรุณซึ่งเป็นประธานสสของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นประธานวิปรัฐบาลก็ให้สัมภาษณ์กับทางเนชั่นทีวียืนยันนะครับว่าสสเพื่อไทยเกือบ 100% สนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งด้วยเหตุผลอะไรชวนไปฟังคุณวิสุทธิ์กันหน่อยครับ
ได้นายกแน่นอนพรุ่งนี้ 10 โมง นะส่วนเป็นใครนี่เป็นผู้บริหารพรรคจะไปคุยกันพรรคเราก็มี2ชื่อ ท่านอุ๊งอิ๊งกับท่านชัยเกษมนะกรรมการบริหารพรรคตัดสินใจว่าอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นนะสมาชิกพรรคยอมรับได้ นะปฏิบัติตาม ข้อบังคับของพรรคนะฮะทุกคนไม่มีใครเห็นต่างไปจากนี้ และผมมั่นใจว่า
หลังจากคุณวิสุทธ์ให้สัมภาษณ์หน้าสภาเนี่ยนะครับก็เปิดเผยกับเนชั่นทีวีอีกครั้งหนึ่งว่าสสพรรคเพื่อไทยมีมติเสนอชื่อคุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นะครับและที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคกำลังประชุมกันอยู่ณขณะนี้โดยเหตุผลที่ต้องเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเนื่องจากเป็นหัวหน้าพรรคที่เป็นคนรุ่นใหม่มีความเหมาะสมรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีก็หวังว่ากรรมการบริหารพรรคจะยึดมั่นในสิ่งที่สสทุกคนมีความเห็นเอาไว้ด้วยลองฟังเสียงคุณวิสุทธ์ครับ
เราก็มองว่าโดยวิสัยทัศน์และความคิดของท่านเนี่ยพวกเราในที่ประชุมเนี่ยก็เสนออย่างนั้นจริงๆนี่คือข้อเท็จจริงในที่ประชุมพรรคนะฮะเสนอให้อยากได้หัวหน้าพรรคมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นที่ มีใบบอกมาทั้งหลายเนี่ยก็ในเมื่อมติพรรคเขาฟังแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำตามใบบอกทั้งหมดมันมติพรรคก็สำคัญ
ค่ะ
แต่แล้วมติพรรคก็มีมติว่าส่งให้ผู้บริหารพรรคซึ่งจะประชุมบ่าย 4 โมงวันนี้ ผู้บริหารพรรคต้องไปประชุมตามความคิดเห็นของสสเป็นหน้าที่ผู้บริหารพรรคต้องไป
ค่ะ
ฟันธงมา ระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารกับอาจารย์ชัยเกษมนะว่าจะเอาใครกันแน่
อืม
แต่ว่าในเมื่อผู้บริหารพรรคก็มานั่งฟังกับผมวันนี้ทั้งวันอ่ะเวลาตอน
ค่ะ
10 โมงอ่ะทุกคนก็ได้ยินสองหูแล้วมันสส 100% น่ะเขา ก็มีความคิดเห็นอยากได้
พอเป็นชื่อของคุณแพทองธารเนี่ยจริงๆหลายฝ่ายก็กังวลนะครับเพราะมองว่าเพื่อไทยอาจจะไม่ตัดสินใจส่งคุณอุ๊งอิ๊งไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากกังวลในอนาคตทางการเมืองเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหลายคนใช้คำว่าอาถรรพ์จะเกิดขึ้นกับคนในตระกูลชินวัตรอีกหรือไม่เพราะสองคนก็ต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกันไปวันนี้ก็เลยไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรักษาการนายกรัฐมนตรีให้ตอบคำถามว่ามันจะมีอาถรรพ์เกิดขึ้นกับคนในตระกูลชินวัตรไหมถ้าเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นไปเป็นนายกลองฟังคำตอบดูหน่อยนะครับว่าคุณภูมิธรรมตอบคำถามนี้ยังไง
ก็อย่าท่าสิอย่าไปคิดอะไรเลยเถิดนะครับถ้าเราตัดสินใจจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับก็น่าจะเดินได้ไม่มีปัญหาอะไรคุณอุ๊งอิ๊งเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นหัวหน้าพรรคไม่ต้องไปคุยกับใครครับ
นักข่าวก็ตามนะครับว่าเหมือนคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มารดาของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอาจจะกังวลในเรื่องของอนาคตทางการเมืองหรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกนี่รู้ใจคุณหญิงพจมานถึงขนาดนั้นเลยหรือ
คุณหญิงอ้อไม่อยากให้ลูกมาเผชิญชะตากรรมทางการเมือง
อันนี้รู้ใจคุณหญิงอ้อได้ไง
ในความแม่รักลูก
เอาแม่ก็รักลูกทุกคนอ่ะ
นี่นะครับและได้พูดถึงบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งคุณภูมิธรรมในระหว่างที่ตอบคำถามนี้เนี่ยก็ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นใครแต่เราชวนคุณผู้ชมครับไปดูสัญญาณล่าสุดจากที่ทำการพรรคเพื่อไทยอาคารชินวัตร 3นะครับว่ามีสัญญาณอะไรออกมาแล้วหรือไม่ว่าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารจริงไหมติดตามกับคุณภัคนันท์มุมานนะครับรายงานจากพรรคเพื่อไทยสวัสดีครับคุณภัคนันท์
ตัดมาดูภาพบรรยากาศสดที่อาคารชินวัตร3นะฮะที่อยู่วิภาวดีรังสิตซึ่งวันนี้จะมีกำหนดหมายสำคัญคือในช่วงเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาเนี่ยนะฮะพรรคร่วมจะมีการร่วมกันแถลงข่าวจุดยืนที่จะมีการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็จะมีการเลือกในวันพรุ่งนี้ที่รัฐสภานะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูบรรยากาศสดกันก่อนดีกว่าแต่ว่าคุณผู้ชมฮะถ้าดูทางซ้ายทางขวาจะเห็นว่าโล่งๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาได้มีการให้สื่อมวลชนนะฮะขึ้นไปรอที่ชั้น 14 ก่อนและจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งเนี่ยนะฮะที่บอกว่า 5 โมงเย็นเนี่ยในชั้น 9 ต้องรอจับตาดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในตอนนี้บรรยากาศล่าสุดเองก็โล่งๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ยขึ้นไปหมดแล้วและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถ้าเป็นบรรยากาศล่าสุดเนี่ยนะฮะในส่วนของกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยก็ทยอยกันเข้ามาแล้วจริงๆตามกำหนดการเดิมของพรรคเพื่อไทยกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะมีการประชุมกันในช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นและหลังจากนั้น 5 โมงเย็นเนี่ยนะฮะจะมีการ แถลงข่าวร่วมกันกับพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเมื่อกี้เองผมเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลมาและในส่วนของแกนนำพรรคต่างๆพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะก็ตบปากรับคำที่จะเดินทางมาหนึ่งในนั้นคือรักษาการรองนายกรัฐมนตรีฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมาร่วมแถลงข่าวครั้งนี้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมหลายคนเองก็คงสงสัยเพราะว่ากระแสข่าวก่อนหน้านี้มันก็ออกไปหลายกระแสใช่ไหมฮะบอกว่าก่อนหน้านี้มีการเสนอชื่อจะมีการเคาะชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันซึ่งมี3ชื่อนะฮะ แต่ล่าสุดคุณผู้ชมเหมือนกับว่าในส่วนของกระแสข่าวที่เนชั่นทีวีเนี่ยเช็คมาได้ก็คือน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นคุณแพทองธารชินวัตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเลยและจะมีการเสนอชื่อพรุ่งนี้ต่อรัฐสภานะฮะ นี่จะเป็นบรรยากาศตรงนี้คือจะเป็นจุดที่ในส่วนของแกนนำพรรคและกรรมการบริหารพรรคเนี่ยจะเดินเข้ามา ซึ่งในตอนนี้ถ้าหากดูเวลาแล้ว 16:09 น.นะครับซึ่งเลยกำหนดการที่กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจะเดินทางเข้ามาแล้วนี่ฮะแต่ในส่วนของแกนนำพรรคต่างๆพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังคงทยอยเดินมาจากทำเนียบรัฐบาลนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการที่ทำเนียบรัฐบาลกัน บรรยากาศคร่าวๆน่าจะประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยผมก็จะต้องเดินทางขึ้นไปที่ชั้น 9 เพื่อที่จะสแตนบายรอในการแถลงข่าวนะครับในช่วงเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาน่าจะต้องมีการอัปเดตสักครู่เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อาคารชินวัตร 3นะกับพรรคเพื่อไทยครับ
ขอบคุณนะครับคุณพักคนนันนะฮะเรามาตามประเด็นของคุณอุ๊งอิ๊งกันต่อนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยก็มองว่าคุณทักษิณไม่น่าจะกล้าที่จะเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งไปเป็นนายกด้วยเหตุผลว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งแล้วเราไล่เรียงดูแล้วเนี่ยการสัมภาษณ์ของคุณทักษิณในหลายครั้งของพื้นที่สาธารณะสะท้อนให้เห็นว่าคุณทักษิณก็เชื่อมั่นในตัวคุณอุ๊งอิ๊งพอสมควรนะครับเราไล่เรียงกันไปอย่างเช่นตอนที่คุณทักษิณเนี่ยนะฮะออกมาพูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งช่วงเดือนพฤษภาคมก็บอกว่าตนนั้นมั่นใจในตัวคุณอุ๊งอิ๊งว่าจะนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากเป็น DNA ระหว่างตัวคุณทักษิณกับคุณหญิงพจมาน ผมทำได้ DNA ของผมก็ทำได้ ล่าสุด 13 สิงหาคมที่ผ่านมาคุณทักษิณก็พูดต่อหน้าสสเพื่อไทยอีกว่านับจากนี้เขาจะลงพื้นที่ช่วยงานลูกสาวอย่างเต็มที่คุณทักษิณเนี่ยย้ำหลายครั้งนะครับว่านี่เป็นการเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่านคล้ายจะบอกว่ารัฐบาลข้ามขั้วมันมีเงื่อนไขดีลลับอะไรบางอย่างอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่การเลือกลูกสาวมาเป็นนายกอาจจะสร้างความสบายใจให้กับกลุ่มชนชั้นนำได้สปอตไลท์ตอนนี้จึงจับไปที่ค่ายสีน้ำเงินอย่างภูมิใจไทยด้วยนะครับหลังเศรษฐาหลุดนายกกลายเป็นตัวแทนสำคัญเนื่องจากสายลุงบ้านป่าก็พยายามอยากจะดึงภูมิใจไทยไปเจรจาไปฟอร์มทีมรัฐบาลอีกค่ายหนึ่งว่ากันว่าก่อนเมื่อวานนี้ก่อน 14 สิงหาครูใหญ่พรรคสีน้ำเงินรู้อยู่แล้วว่ายังไงนายกเศรษฐาจะไม่รอดจึงส่งซิกให้ทางเลขาธิการพรรคอย่างคุณชัยชนกนำทีมแถลงคัดค้านร่างกฎหมาย Entertainment Complex หรือกฎหมายคาสิโนสร้างความประหลาดใจให้กับคอการเมืองนะฮะและนี่สะท้อนให้เห็นถึงเกมต่อรองที่ครูใหญ่ภูมิใจไทยถนัดมากๆต่อจากนี้แม้จะหนุนให้กับเพื่อไทยเป็นนายกก็จริงแต่อาจจะมีการเจรจาต่อรองในอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะนโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นพรบกัญชากัญชงว่าเพื่อไทยจะเอายังไงแลกกับการสนับสนุนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของเพื่อไทยโดยแหล่งข่าวพรรคสีน้ำเงินเคยบอกนะครับว่าครูใหญ่พรรคสีน้ำเงินอยู่กับคุณทักษิณมานานรู้ว่าต้องเล่นเกมยังไงมีอ่อนมีแข็งถ้ายอมไปทั้งหมดอาจจะถูกขี่ตลอดไปนี่ต้องจับตาเลยนะครับแต่เมื่อสักครู่ที่คุณภัคนันท์รายงานเข้ามาเนี่ยก็สะท้อนชัดอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวคุณภูมิใจทางคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยจะเข้าไปร่วมประชุมที่พรรคเพื่อไทยและแถลงข่าวกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเราปิดท้ายที่บทวิเคราะห์จากนักวิชาการนะครับทางนักวิชาการอย่างรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมองว่าการที่เพื่อไทยเลือกส่งคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นหวังอยู่ยาวเกมยาวต้องเกิดขึ้นในการที่จะพลิกฟื้นคะแนนความนิยมให้คุณอุ๊งอิ๊งไปสานต่อนโยบายต่างๆแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับในการที่จะทำนโยบายให้เป็นรูปธรรมและที่สำคัญตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองนักวิชาการยังสงสัยอยู่ว่าตัวคุณอุ๊งอิ๊งจะรับไหมลองฟังอาจารย์ยุทธพรดูครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าสสอาจจะมีความเห็นไปในทางนั้นนะครับกรรมการบริหารพรรคอาจจะมีความเห็นไปอีกทางและที่สำคัญที่สุดคือเจ้าตัวครับ เขายินดีที่จะรับไหมคนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะคุณทักษิณนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อด้วยนะและเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการวางยุทธศาสตร์ของตัวคุณอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทยโอเคด้วยไหม สามส่วนนี้ต้องไปด้วยกันได้นะครับนะแต่ถ้าสุดท้ายความเห็น3ส่วนไม่ลงตัวต้องจูนกัน นะต้องจูนกันเพื่อไม่ทำให้เกิดปัญหาในพรรคในระยะยาวครับนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าสสเห็นว่าสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งแต่ว่า คุณชัยเกษมอาจจะเป็นบุคคลที่จันทร์สองล่าต้องการที่จะส่งมานะครับถ้าคุณชัยเกษมมาจริงๆก็หมายว่าจะต้องมีการจูนกับสสเช่นอาจจะมีตำแหน่งแห่งที่ในฝ่ายบริหารให้ความสำคัญให้คุณค่ากับสสเขตที่มากขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ทุกอย่าง
ในมุมพรรคร่วมรัฐบาลนะครับวันนี้อาจารย์ยุทธพรก็มองว่าคงไม่มีใครมาแข่งจัดตั้งรัฐบาลแน่เพราะถ้าวันนี้จุดยืนทางการเมืองยังไม่เปลี่ยนนโยบายทางบริหารยังไม่เปลี่ยนโครงใหญ่อย่างโควต้ารัฐมนตรีแต่ละพรรคไม่ได้กระทบเนี่ยคงไม่มีใครมาแข่งจัดตั้งรัฐบาลแต่สำหรับภูมิใจไทยอาจารย์ยุทธพรบอกว่าจับตาให้ดีหนุนวันนี้แต่รอยิ่งใหญ่วันหน้าครับ
ไทยหนุนวันนี้เพื่อใหญ่วันหน้าครับ <laughs> วันนี้เขาหนุนรัฐบาลนะครับให้ไปได้ก่อนยังไม่ถึงเวลาของคุณอนุทินครับแต่ถามว่าคุณอนุทินมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมผมคิดว่ายิ่งกว่าเกิน 100% แต่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคุณอนุทินก็อาจจะต้องรออาศัยเวลาสักระยะหนึ่งนะครับดังนั้นวันนี้ก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยไปก่อนในสนามเลือกตั้งวันหน้านะก็เป็นไปได้ครับที่พันธมิตรทางการเมืองเหล่านี้เขาก็จะจับมือกันอีกนะแล้วก็ในครั้งหน้าอาจจะเป็นคุณอนุทินก็ได้นะครับเพราะนั้นยังไงก็ตามผมเชื่อภูมิใจไทยเขาก็ยังยึดในหลักการตรงนี้
ต้องรอจับตานะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้ถ้ามีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรมีเรื่องหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ที่โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดต้องออกมาชี้แจงเพราะว่ามีประเด็นว่าคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับแคนดิเดตบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยไปเกี่ยวข้องกับการสั่งไม่ฟ้องคดีของคุณพิชิตชื่นบานในคดีถุงขนมนะครับวันนี้สำนักงานอัยการสูงสุดจึงออกมาชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอัยการสูงสุดแต่อย่างใดโดยบอกว่าคดีนี้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามเมื่อปี 51 ก็มีความเห็นไม่สั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับขณะเดียวกันทางอัยการโดยสำนักงานคดีอาญาพิจารณาก็มีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาด้วยโดยมีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้ง3รายรวมคุณพิชิตชื่นบานไปแล้วส่งสำนวนกลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณา โดยอัยการไม่แย้งความเห็นนะครับคดีนี้จึงถือเป็นที่สิ้นสุดดังนั้นการที่มีการเสนอข่าวว่านายชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดเป็นคนสั่งไม่ฟ้องนายพิชิตกับพวกจึงไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริงครับ
ก็คือทำให้คดีสั่งไม่ฟ้องเสร็จเด็ดขาด คดีก็จบลงแค่นั้น เพราะฉะนั้นจากประเด็นที่ผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไล่เรียงมาโดยลำดับ จะเห็นว่าไม่มีขั้นตอนใด ๆ ที่นายชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดได้เข้ามาเกี่ยวข้องมาสั่ง
ท่าทีของพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนนะครับแม้ทุกคนก็จะมองตรงกันว่าอย่างไรเสียใน2บัญชีรายชื่อของเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคุณชัยเกษมหรือคุณแพทองธารพรรคประชาชนก็คงไม่โหวตให้อยู่แล้วนะครับและวันนี้ก็ออกมาตอกย้ำชัดๆว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านจะขอไม่มีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ในตัวแทนของพรรคเพื่อไทยด้วยโดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงจุดยืนของพรรค ว่าตั้งแต่สมัยพรรคก้าวไกลมาแล้วพรรคจะเดินหน้าทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านจะไม่มีส่วนร่วมในการลงมติเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมยืนยันว่าแม้พรรคประชาชนจะไม่สามารถเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกได้แต่ตนเองก็พร้อมทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงควบคู่กับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีการพูดถึงมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่อดีตนายกเศรษฐานเพิ่งโดนไป และการยุบพรรคการเมืองที่พรรคก้าวไกลเพิ่งโดนไป ขณะเดียวกันพูดถึงขอบเขตอำนาจขององค์กรอิสระด้วยลองฟังหัวหน้าพรรคประชาชนครับ
พวกเรายังคงยืนยันคำเดิม แม้วันนี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนคน แต่จากข่าวที่ปรากฏ พรรคร่วม รัฐบาลชุดเดิมมีความประสงค์จะเดินหน้าเป็นรัฐบาลต่อ โดยการเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริ ตัวแทนของพรรคเพื่อไทย ที่มีจำนวนสสมากที่สุดในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล มาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาทวีสิน ดังนั้นพรรคประชาชนขอยืนยันว่า เราจะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านโดยไม่มีส่วนร่วมในการโหวตสนับสนุนคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาไปดูพรรคฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งนะครับคือพรรคประชาธิปัตย์นะครับเมื่อวานเนี่ยนักข่าวก็พยายามสอดส่องดูนะฮะรถที่เข้าไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้าว่ามีพรรคประชาธิปัตย์อยู่หรือเปล่าเพราะกระแสข่าวของการเข้าร่วมรัฐบาลยังมีตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้วันนี้นักข่าวเจอหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ได้ถามถึงเรื่องนี้เพราะเขาประชุมกันที่พรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยก็บอกว่าวันนี้ยังไม่มีการคุยเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ในการประชุมสสช่วงเย็นวันนี้ครับเขาจะกำหนดแนวทางการโหวตนายกรัฐมนตรีว่าพรรคจะมีมติอย่างไร ส่วนการโหวตจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นั้นคุณเฉลิมชัยก็ระบุว่าทุกครั้งที่มีการลงคะแนนพรรคจะมีมติของพรรคจำคำนี้นะฮะพรรคจะมีมติของพรรคแล้ววันนี้ตนเองก็คุยกับทุกคนแล้วและขอร้องว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองจะทำอะไรต่างๆต้องดูมติพรรคด้วยแต่ต้องยอมรับนะฮะว่าในสมัยที่แล้วการโหวตเลือกนายกเศรษฐาพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคอกแตก ส่วนหนึ่งไปโหวตให้คุณเศรษฐาอีกส่วนหนึ่งไม่โหวตให้คุณเศรษฐาจับตารอบนี้ว่าจะโหวตให้แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่ขณะเดียวกันก็แจ้งนะครับว่าไม่มีภาพปรากฏการเข้าไปคุยที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็เชิญชวนสื่อมวลชนให้ช่วยชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเพราะประชาธิปัตย์วันนี้ใช้คำว่าวันนี้ยังไม่เป็นรัฐบาลนะฮะวันนี้เท่านั้นอนาคตไม่แน่อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปด้วยขณะเดียวกันเรามาเช็คจุดยืนกันหน่อยดีกว่านะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ละพรรคนั้นจะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกวันพรุ่งนี้หรือไม่เราไปเริ่มกันที่พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลก่อนนะฮะถ้าเราไม่นับเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยเขามี141เสียงเนี่ย คนของเขาเองเขาต้องโหวตหมดอยู่แล้ว ภูมิใจไทย70คนก็บอกว่าจะโหวตทั้งหมดเงื่อนไขคือไม่แตะ112รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ออกมาแถลงแล้วว่าจะโหวตทั้งหมดฮะไม่แตะ112เหมือนกันชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุธแน่นอน10คนจะโหวตให้ พลังประชารัฐเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ที่แถลงกันมีผู้กองธรรมนัสและคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ไม่ปรากฏตัวหัวหน้าพรรคตัวจริงอย่างพลเอกประวิตรเราเลยต้องแยกเป็น2สายใน40คนเขาว่ากันว่า27คนเป็นสายผู้กองกับสายหมอสันแต่สายบ้านป่าเหลือ13คนก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้40คนจะโหวตครบไหม ประชาชาติและชาติพัฒนาก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่พร้อมสนับสนุนขณะเดียวกันพรรคร่วมฝ่ายค้านตอนนี้2พรรคที่แสดงจุดยืนชัดเจนคือพรรคประชาชนและพรรคเป็นธรรมจะไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยแน่นอนนะครับ อนาคตนายกคนที่31จะเป็นใครยังไม่ทราบแต่นายกคนที่30ตอนนี้ก็พ้นตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับความเคลื่อนไหวของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินนั้นมีขึ้นในโลกออนไลน์นะครับขณะเดียวกันก็มีนักการเมืองอดีตรัฐมนตรีที่เคยทำงานกับท่านก็ออกมาแสดงความคิดถึงแสดงความเสียใจที่ท่านต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับไปดูความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ของอดีตนายกเศรษฐานะครับมีการโพสต์ เป็นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์คุณผู้ชมรูปโปรไฟล์สวมชุดสูทด้วย มีถุงเท้าสีแดงนะฮะและยืนแล้วนั่งกับสุนัขพร้อมกับการแก้ไขคำบรรยายสถานะลบคำว่านายกรัฐมนตรีคนที่30ออกไปแล้วด้วย ขณะเดียวกันครับอดีตเพื่อนร่วมงาน อย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกก็เปิดเผยกับนักข่าวนะครับว่าได้มีการส่งกำลังใจให้กับนายเศรษฐาโดยส่งข้อความผ่าน WhatsApp ไปว่า be courage นะครับ be courageous คือขอให้กล้าหาญและท่านก็ตอบกลับมาว่า thank you เราก็ต้องให้กำลังใจกันทำงานกันมาตั้ง1ปีและเพื่อนรุ่นพี่กว่า30ปีก็ใจหายทำงานด้วยกันอยู่ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการรองนายกอีกหนึ่งท่านเปิดเผยว่าตนก็เสียน้ำตาเหมือนกันกับสสทุกคนของพรรคเพื่อไทยเนื่องจากทำงานใกล้ชิดนายกเศรษฐาต้องยอมรับว่าตอนที่นายกดำรงตำแหน่งก็ได้ทำงานแบบไม่มีวันหยุดหย่อนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ด้านอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอย่างหมอมิ้งครับนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชซึ่งก็เป็นตัวแทนไปฟังคำวินิจฉัยด้วยตนเองเนี่ยนะครับเปิดเผยก่อนเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการว่าในนามตัวแทนนายกที่ไปฟังคำวินิจฉัยเชื่อว่าคงต้องเตรียมใจไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ต้องให้ความเคารพต่อศาลส่วนตัวถือเป็นเกียรติที่ได้ทำงานร่วมกับนายกจังหวะนี้เองนายแพทย์พรหมินทร์พูดมาแล้วสะอึกกลั้นหายใจเพราะว่าจะร้องไห้นะครับ
ถือเป็นเกียรติมากที่ได้ <laughs> ที่ได้ทำงานกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านนี้ นะครับผมเชื่อว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะ ให้ท่านยุติบทบาทในฐานะนายกรัฐมนตรี แต่ผมว่าภารกิจของท่านต่อพี่น้องประชาชนไทยยังมีตลอดไปและท่านก็คงจะอุทิศตัวเมื่อเช้าเมื่อคืนเราก็ได้คุยกันตลอดท่านก็เป็นห่วงงานนะครับภารกิจต่อประชาชนยังมีตลอด
ปิดท้ายที่ข้อเขียนของคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้ออดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์ผ่าน Facebook ในมื้ออาหารมื้อแรกที่ได้รับประทานกับอดีตนายกเศรษฐาโดยยกข้อความว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยบอกว่าคุณดื่มอะไรตนก็ตอบไปว่าเหล้าครับเป็นมื้อค่ำส่วนตัวครั้งแรกที่ได้ความรู้จักกันคุยกันนาน4 ชั่วโมงมีคำถามที่อดีตนายกเศรษฐาพูดว่าทำไมผมต้องมาเป็นแคนดิเดตนายก ทางคุณณัฐวุฒิก็บอกว่าได้พูดคุยอธิบายกันไปโต้แย้งกันบ้าง ยืนยันด้วยความเป็นลูกผู้ชายว่าอดีตนายกเศรษฐานั้นเป็นคนที่หัวใจนักเลงและหัวใจสุภาพบุรุษท่านนายกเคยพูดกับตนว่า บอกให้ผมมาผมก็มามาจนถึงวันนี้ผมก็รู้ว่าถ้าผมขอคุณกลับบ้างคุณก็จะปฏิเสธผมแต่ผมเคารพจุดยืนคุณและผมไม่กดดันคุณอันนี้หมายถึงช่วงที่คุณณัฐวุฒิต้องลาออกจากพรรคเพื่อไทยมานะครับ และบอกว่าทางอดีตนายกเศรษฐานั้นเนี่ยไม่เคยต่อว่าไม่เคยขุนเมือง ขุนมัวมีแต่มิตรภาพและความปรารถนาดีกับเรียนอดีตนายกเศรษฐาทวีสินพี่นิดเสียใจขอโทษที่วันนั้นผมไม่สามารถข้ามเส้นของผมทั้งที่ผมเป็นคนบอกให้พี่ข้ามทุกเส้นของพี่มาเคารพรักและศรัทธาด้วยหัวใจลงชื่อเต้นนะครับ อนาคตนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับถูกตั้งคำถามว่าจะเดินหน้าต่อหรือไม่หลังจากอดีตนายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีกระแสข่าวออกมาอีกเมื่อวานนี้ด้วยว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรในวันที่เชิญพรรคร่วมรัฐบาลไปคุยกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั้นได้มีการพูดว่าจะถอยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนื่องจากสภาพวิกฤตเศรษฐกิจในตอนนี้ขณะเดียวกันก็พูดไปถึงว่าแม้จะเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยก็ตามเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่ในการชี้แจงประชาชนเองโดยบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจยังไม่ดีขอยุติไปก่อนพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนชี้แจงเรื่องการยกเลิกโครงการนี้ต่อประชาชนขณะเดียวกันถ้าเอาเรื่องนี้ไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับว่านโยบายเรือธงอย่างดิจิทัลวอลเล็ตจะเดินหน้าต่อไหมหรือไม่ยังไงคุณภูมิธรรมก็บอกว่าอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้เพราะต้องเริ่มจากการได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก่อนจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จก่อน เมื่อถามย้ำว่าตอนนี้ประชาชนก็สับสนนะฮะว่าจะได้ไหมเงินหมื่นคุณภูมิธรรมบอกไม่ต้องสับสนหรอกครับเดี๋ยวจะทำให้ชัดเจนครับ
ไม่ต้องสับสนแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องทำให้มันชัดเจนก็ต้องรอประชุมให้ชัดเจนทั้งหมดก่อน
แต่ตอนนี้ข่าวมันนำหน้าไปแล้วว่าจะยุบ
ข่าวนำหน้าเพราะว่าท่านถามกันน่ะท่านก็คิดแทนผมบอกแล้วอย่าจินตนาการเอาความเป็นจริงไปว่าลงจากเครื่องมาปุ๊บเนี่ยผมอุตส่าห์ช่วยสัมภาษณ์มาจากตรงนู้นแล้วนะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอ ผมบอกแล้วมันมีภารกิจ3อย่างคือประชุมพรรคร่วมซึ่งประชุมไปแล้วขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ประชุมครม.ซึ่งก็ต้องประชุมอย่างเรื่องถามว่าจะเป็นครม.สัญจรไหมจะให้ใครเป็นรักษาการจะดำเนินการยังไงอันนี้ก็เดี๋ยวต้องประชุมครม.ซึ่งวันนี้ก็เรียกเป็นการประชุมครม.นัดพิเศษแล้วนะครับส่วนเรื่องว่าจะส่งใครยังไงผมว่าพรรคเพื่อไทยเป็นหน้าที่ยิ่งเขาบอกว่าเขาให้เป็นภาระของพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นคนจัดการก็ต้องอยู่ที่พรรคเพื่อไทยที่จะจัดการซึ่งก็ต้องรอประชุมคนที่มีอำนาจสูงสุดก็คือคณะกรรมการบริหารพรรค
ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีที่เลขากฤษฎีกาคุณประกรณ์ นิลประพันธ์ออกมาระบุว่าเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก็ควรจะหยุดนะตามหลักการเปลี่ยนนายกแล้วรัฐบาลก็ควรหยุดนโยบายคุณภูมิธรรมบอกว่านั่นเป็นความเห็นของกฤษฎีกาทั้งหมดต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ส่วนกระแสข่าวว่าอดีตนายกทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่เคยได้ยินเพิ่งมาได้ยินจากปากสื่อมวลชนนี่แหละขณะเดียวกันคนที่ร่วมหัวจมท้ายกับนายกเศรษฐาในการผลักดันโครงการนี้อย่างคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รักษาการรัฐมนตรีช่วยคลังก็ออกมาบอกนะครับว่าตนยังไม่ยืนยันนะฮะว่าจะเดินหน้า 100% ไหมเพราะสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วท่านคนนั้นเนี่ยจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยครับ
กลไกตามรัฐธรรมนูญมันกำหนดอยู่แล้วว่าเมื่อมีการเลือกนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับจัดตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาก็ต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องให้เกียรติกับท่านถัดไปว่าสุดท้ายจะบรรจุนโยบายอะไรเข้ามาบ้างแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะครับเราในฐานะที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่141ท่านนะครับหากจะมีการ จัดตั้งรัฐบาลและเราร่วมด้วยเราก็คงจะต้องเสนอนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนึ่งในนโยบายที่ควรจะต้องขับเคลื่อนนะครับที่นำเสนอต่อไปซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อไปด้วยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ละฝ่ายจะมีความคิดเห็น
การเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทคุณจุลพันธ์บอกต้องให้เกียรติผู้ที่จะมาเป็นนายกคนใหม่แล้วรัฐบาลชุดต่อไปแต่ในฐานะพรรคเพื่อไทยหากจะตั้งรัฐบาลแล้วจะยังคงเสนอนโยบายนี้ต่อไปเพราะเห็นว่าต้องขับเคลื่อนให้ได้ครับคราวนี้เราไปฟังภาคประชาชนบ้างคุณผู้ชมครับเราก็ไปสอบถามความเห็นตามต่างจังหวัดนะฮะคือประชาชนเขามองว่าพอนายกเศรษฐาไม่อยู่แล้วเนี่ยภาพมันติดตาเลยไงนายกดูเป็นเจ้าของโครงการเนี้ยพอท่านหลุดจากตำแหน่งก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เงินหมื่นเหมือนคุณป้าสองท่านนี้นะครับป้ายาแล้วก็ป้าเบนอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ออกมาบอกเลยโอ้โหหมดหวังอ่ะก่อนหน้านี้มีความหวังว่าจะได้ 10,000 บาทเพื่อไปซื้อของแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวยุคที่ข้าวของแพง ตอนนี้มันหมดหวังแล้วเพราะไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดใหม่จะยังสานต่อโครงการหรือไม่ แล้วถ้ายังสานต่อก็ขอฝากด้วย แจกเป็นเงินสดได้ไหมจะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการใช้งานถ้าเป็นเงินสดเชื่อว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้ดีแน่ๆลองฟังเสียงทั้งสองท่านนี้ดูครับ
เออเหมือนหมดหวังจ้ะ
ทำไมอะคะ
ก็ไม่รู้สิจุลพันธ์เมื่อวานเขาออกมาเขาบอกว่า ไม่รู้จะไปต่อยังไงเขาพูดเงี้ยป้าดูเนอะเมื่อวานน่ะเขาบอกไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยเงินก็ติดต่อเนี่ยคนที่ เขาออกหน้าเลยนะ จุลพันธ์เนี่ยเนาะออกหน้าเลยเนาะเออนั่นแหละเขาบอก ไม่รู้จะไปต่อยังไงอ่ะเราก็เลยบอกโอ้โห สิ้นแน่เนาะ
เริ่มหมดความหวังแล้วในตอนนี้
อ๋อทำไมอะคะ
ก็ตอนแรกก็หวังอะพอดีก็เห็นเขาเมื่อวานที่ดูข่าวอะ ก็คิดว่าไม่น่าจะไปได้มั้งดูแล้วอะ
ค่ะ
แต่เราก็อยากให้เขาไปต่อเนาะ
สิ่งที่ประชาชนกังวลคือข้อมูลที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่โครงการหยุดชะงักเนี่ยข้อมูลจะรั่วไหลหรือเปล่าเพราะการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็มีทั้งกรอกเลขบัตรประชาชนสแกนใบหน้าก็กลัวว่ากังวลนะครับว่าถ้าไม่ได้ใช้เงินหมื่นจริงๆเนี่ยข้อมูลส่วนนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนแต่รัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐมันก็จะกลายเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อนำไปใช้การทำธุรกรรมทางรัฐบาลต่อไปอันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยคลังอย่างคุณจุลพันธ์ก็ออกมาชี้แจง